ห้องสมุดน่าจะอยู่ชั้นบนปะ
แล้วพวกเราเป็นไงวะเนี่ย
เดี๋ยวใครผมส้มนะ
Surprise, motherfucker.
มันเป็นอะไร
อาจจะมีพลังงานบางเฉียบก็เป็นได้
บางกรอบ
ก็
บางอย่าง ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ยนี่
เออ
ไม่แล้ว
ไอ้เหี้ยมาเอาผม
เอ้ยนอนแน่นิ่งเล้ยค
โอ
ตัวเดียวเอง
รับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเขาออก
โอ้
โอ้โหเราโดนบูชายัน
มา โอ้โหแอนนาเขางอก
จืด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 
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ มีพลังของเดโสดแล้วชื่นใจ
แต่ละคนไม่เป็นอะไร
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่เก็บทรง ไปจาก part ที่แล้วแค้นเหลือเกินลุยเลยดีกว่า เดี๋ยว
เนี่ย
มาดิวะ
ผมแค้นมากผม
เราจะไม่ให้เสียนาฬิกามากเดี๋ยว part นี้เราจะแบบจวดเลย
เสียเวลา
ทุกคนแผนตามนี้นะ
ครับ
เอาน้ำมัน
ได้ละผมได้ละน้ำมัน
ไปวางไว้ตรงเตาเผาแล้วก็เอาฟางอ่ะไปวางไว้ประตูหลังบ้าน
อ่ะฮะ
อ่า
กองแล้วค่อยเริ่มเกม
ตามนั้น
ก็ไปก่อน
ผมว่านะเว้ย
เบียง
ผมสังเกตมาว่าถ้าตัวที่8ที่9เนี่ยมันจะแบบหันแบบโกรธมากเพราะฉะนั้นผมว่า
เออโกรธจัดเลยอ่ะ
เราอมไว้
อมฮะอมอะไรวะ
อมอะไรอมแอนนานะ
ไม่อมแกะ
อม
โอ้จะว่าจะอมเลยจ่ายเดินหายังเดินหาไม่เจอเลยเมื่อกี้เนี่ย
อมแกะ อมแกะตัวที่8ที่9 ไว้
จริง 8 9 10อ่ะไอ้สามตัวเนี้ยควรเผาในเวลาที่แบบไล่เลี่ย
พร้อมกัน
ใช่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 
กันเลยอ่ะเออ
เออ
นี่
เปิดได้ไหมเนี่ย ผมว่า
แป๊บนึงนะ
ต้องปล่อยแก่วิ่งชนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับพูดกุญแจที่ผม
แล้วประตูหน้าบ้านเปิดได้ปะ
กุญแจหน้าบ้านไม่เปิดไม่ได้
เออ
มาดิวะ
คุณลองเปิดแล้วเหรอ
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
กี่ถังแล้วน้ำมันกี่ถังแล้วตรงนั้นน่ะ
ผมไปแล้ว
ตรงนั้นมีประมาณ7นะเท่าที่ผมนับ
เจ็ด
ใช่ใช่7
เจ็ดถัง
อ่าฮะ
กองเฟียงข้างหน้ากองเฟียงข้างหน้าครับข
โอเคแล้วก็ ผมปล่อยแกะเลยนะไป
น
เดี๋ยว
เอา
เอาแกเอาแกเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
กล้องเพียงมันยังไม่ครบเลยไม่ใช่เหรอ อ่ะเรียบร้อยเปิดแล้ว
เอา ชนแล้วอ่ะ
หยิบกองเฟียงไป
เข้
เออ
เอามา
าไปเปิดประตูหน้าบ้านให้หน่อย
โอ้ผมยังเดินงานอยู่
โอเคโอเคเดินงานแล้วครับ
โอเค
เปิดประตูให้เสร็จก่อนนะเปิดประตูให้หมดก่อนนะ
ได้
ใช่ใช่เปิดตู้ก่อน
ตามงาน
ตามงาน
ทีมงานนะ
ข้าง
เปิดหน้าบ้านให้ด้วยนะ
ในมีอีก2ถังข้างในมีอีก2ถัง
ครับผมครับผม
โอเค
กองเฟียงวางไว้แล้วครับ
กองเฟียงหมดแล้วครับ
ผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เลยวะ
น้ำมันเออ
ไอ้เชี่ย
อะไร
มาแล้วเหรอ
ผมเจอ
ไหน
ไฟกระพริบ
เปิด หน้าบ้านให้ยังเปิดหน้าบ้านให้หน่อย
มีกุญแจเฮ้ยมันกระพริบเฮ้ยเจ้าโอ้ยหนักเลย
มันพริบมันพริบมันพริบ
หนักหนักเลยหนักเลยหนักเลย
อย่าบอกว่ามันล่าแล้วนะ
ยัง ล่าอะไรอ่ะไม่มี
เอาแล้วเหรอ เอาแล้วเหรอ
มันอยู่ใกล้ๆมันเสียงเราใกล้ๆผมเลยข้างล่างใต้ดินเนี่ย
ไอ้ ใช่ใช่ใช่
ล่อแม่งดิวะจ่า
ไฟดับ
เอ้าเชี่ยไฟดับ
ไอ้เชี่ยไฟดับ
ดับไฟ
อ๋อมันไปแล้วมันไปแล้วโอเคโอเคโอเค
มันไล่ผมไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไอ้นี่มาไอ้ผีจับขามา
มันมาเร็วจังอะ
โอ้ผีจับขามา
เออฆ่ามัน
เจอน้ำมันอีกอัน โอเค
ระวังระวังระวังผีจับขาระวังผีจับขา
ระวังผีจับหัวด้วยนะ
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
คุณวาง
ระวัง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 ผัวจับนะ
คุณวางไว้ เฮ้ย
ห้องอาหารเช้า ห้องอาหารเช้านี่เป็นห้องไหนวะ
ระวัง แต่ว่าถ้าผีจับก็เพลินดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
อ่าฮะ
ผีจับหัว
อยู่หน้าบ้าน
ใช่ครับ
เอ้ย ห้องนอนหลัก
เฮ้ยมีดตรงผนังนี่เก็บได้ไหมเนี่ยอย่าไปฟันมันไหม
เอาไม่ใช่
อ่าขาดน้ำมันอีกสองถัง
ห้อง หน้าบ้านเหรอ
น้ำมันในบ้านเพียบเลยน้ำมันในบ้านเพียบ
ขาดน้ำมันอีกสองถัง
กำลังมาหาในบ้านให้ครับกำลังจะเปิดไปให้นะ
อ๋อโอเคหน้าบ้านอยู่นี่ น้ำมันอีกสองถังใช่ไหม
ใช่ใช่อีกสองถัง
โอเคผมไล่เปิดประตูอยู่นะทุกคน
ไอ้เหี้ย
ครับผม
ฝากด้วยผมหาน้ำมันเพิ่มอยู่แป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
โอเค
หาก่อนครับจะเข้าเด้อพอกันแทบ
อย่านะ
อย่ามาตอนนี้นะมึงพร้อม
อย่านะ
<laughs> เล่นโหดเล่นโหดเหมือนโกรธผีตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เล่นไว งานไวจัดๆตอนนี้
หกเจ็ดแปดเก้าขาดอีกถังนึงอีกถังนึงน้ำมันอีกถังนึง
อีกถังนึงอีกถังนึง
หาอยู่หาอยู่หาอยู่หาพ่อครับ
ถังนึงอีกถัง
ห้องนอนแขก
หาจะเข้าก่อนเด้อ
มึงเจอกูแน่อีผีร้าย
มึงไปรอดแทบมือนี่
ตายแน่บอกเลยตายแน่มึงตายแน่
มันต้องโดนมัน
เจอแล้ว
ห้องอ่าน
ต้องโดน
เจอน้ำมันอีกถังแล้วครับเจอน้ำมันอีกถังแล้ว
หนังสือ
ครับผม
มึง ทำเป็นเก่งั
กำลังออกไปคร บ
ทำเป็นเก่งอีผี
ไปแล้วครับโอ้งางต่ำฮะ
ไอ้เหี้ยกูเปิดทุกห้องเลยตอนนี้
ตาเอสวัสดีครับผู้ใดน้อย
อ้าวสวัสดีลุง
อ้าวแปดนี่มา
ห้องอ่านหนังสือกุญแจห้องอ่านหนังสือ
สวัสดีครับ
ห้องอ่านหนังสือชั้นบนน่ะดิ
อันนี้ห้องน้ำ
หลังบ้านไปทางไหนครับเนี่ยหลงทาง
ลงทางยังหาเจอ
แต่ลงเธอสิเหลือทน
เธอ เอ้ย
อ้าว
มาได้อีกครั้งนึง
เฮ้ย
เชี่ย
โอเคเจอแล้ว
ไม่เป็นไร
เชี่ย
เจอทาง
เชี่ย
ไปแพ้
แล้ว
ไม่อยู่กับมึงหรอกไม่อยู่กับมึงหรอก
จับก่อนจับก่อน
ไม่อยู่กับมึงหรอกไปแล้ว
จับ น้องกินน้องน้องน้อง
ดีนะมันวิ่งไม่เหนื่อย
ขออนุญาตแจ้งข่าวสารอัปเดตล่าสุดครับ
ครับ
น้ำมันตอนนี้เรามีเกินมาเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ แจ่มเลยครับ
ทราบครับทราบ
น้ำมันพร้อมครับ
คือ เราเผาก่อน ดีไหม
ได้
แบบ
ไม่ดี
ไม่ช่วงแรกอะห้าตัวแรกเผาได้ห้าตัวแรกเผาได้
เผา เผาก่อนสักสองตัวแรกอะเผาก่อนแล้วก็
ไม่ห้าตัวก็ได้พี่จริงๆแต่ว่าตอนท้ายๆ
สามสี่ตัวเผาก่อน
ใช่
อะสี่ตัวสุดท้ายอะสี่ตัวสุดท้ายพร้อมกันดีกว่า
ผมมี
เอามาเผาพร้อมกัน
กุญแจห้องครัวว่ะ
ผมเจอยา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 
แต่ ตอนมันสงบเราไม่เปิดประตูให้ครบก่อนหมดเหรอ
นี่ไงเปิดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมไปเปิดกรงใต้หลังคาให้ผมต้องการกุญแจห้องอ่านหนังสือนะ
เปิดก่อนเปิดก่อน
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
แจห้อง
ผมเปิดเข้ามาแล้วห้องอะไร
ผมเปิดได้ทุกห้องแล้วยกเว้นห้องอ่านหนังสือไอ้เหี้ยผี
ได้กุญแจห้องครัว
ผมได้กุญแจห้องอ่านหนังสือแล้ว
ชั้นสองเลยลุง
ผมได้กุญแจห้องครัวแล้วเปิดเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ย เจอน้องตัวหนึ่งแล้วก็เจอน้องอยู่กับแม่น้องด้วย <laughs> พี่แซม
เอ๊ะกรง
พี่แซมเอา
นะ
อยู่ไหน
เกมไปจับไปน้องอยู่กับแม่น้อง
น้องอยู่กับแม่น้อง
เอาไปจับมันเอาไปจับมันไปจับมันไปจับมัน
ใช่ ผมเดี๋ยวผมเอากุญแจไปเปิดข้างบนให้เทพจาก่อนแป๊บนึง
ผมปล่อยกรงบนละเรียบร้อยอะ น้องวิ่งน้องวิ่ง
เจ๋วเจ๋ว
โอเคเดี๋ยว
ห้องไหนไม่เปิดนะห้องไหน
ผมไปเปิดซิงเผาตัวแรกก่อนเลยนะ
ได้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 
ไอ้เหี้ย กุญแจห้องไหนยังไม่เปิดจ้ะ
ชั้นสองลุงชั้นสองชั้นสอง
ห้องนี้มั้ง
มานี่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 
โอเค
น้อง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 
มานี่ กูจะจับมึงต่อหน้าแม่มึงนี่แหละมา นี่ไง
ห้องไหนวะชั้นสองห้องไหนวะ
มาได้แล้ว
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ห้องไหนประตูปิดวะ
ของอย่างเถื่อนเลย
เฮ้ยตัวนี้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 ตัวนึง
นี่บนชั้นสองตัวหนึ่งชั้นสองตัวหนึ่งชั้นสองตัวหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
เอาเฟืองไปจับมันฟุกเอาเฟืองไปจับมัน
เผา
เฟือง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 
นี่แน่แลมออฟก็อด
โอ้โหเก้าอี้โยกชิบหายกูตกใจไปเลย
เออ จ้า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 
เจอน้ำมันโอเคกูเจอพระเดชแล้วเจอพระเดชเฮีย
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
ได้บางตัว
เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันกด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 
ชิบหาย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมากดแล้วแยกกันอยู่ระวังนะ
ระวังระวังระวัง
ผมว่ามีคนโดนแน่เลย
เดี๋ยวเผาไปอีกตัวเผาแม่ง มันไส้เผามันเลย
อยู่ใครมันอยู่ใครมันอยู่ใคร
เผาสองตัวแล้วเผาสองตัวแล้ว
เอ้า เผาเลยเหรอต่อเนื่องเลยเหรอต่อเนื่อง
เฮีย
ต่อ
เลยเหรอ
เฮียเฮียช่วยด้วยช่วย
เนื่องเลย
ต่อเนื่องเลยเหรอ
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ส่องอยู่ส่องอยู่
เชี่ย
ต่อเนื่องเลยเหรอ
แม่
เอ้า แซมแตก
ยัง
ใครแตก
ไม่แตกมันวิ่งไปหาใครอ่ะข้างในอ่ะใครอยู่ข้างใน
ออกไปมาแล้ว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 
เผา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 เลยครับ
เฮีย
มาแล้ว
อยู่ผีเวน
นี่แน่อ่ะฮะ
กูจะฆ่ามัน
สามตัวแล้ว ถ้าตัวที่8เนี่ยระวังด้วยนะ
จ่าใจเย็นจ่าใจเย็นตั้งรับไม่ทัน
มันร้องมันร้อง
โอ้ยนี่ก็เผาไม่พักเลยเพื่อนก็แยกกันอยู่
ตั้งรับไม่ทัน
เออ
มึงจะมีแผนทำไมดิจ่ากูถามจริง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ผม
ผมรอผมรอผมรอผม
ช่วยด้วย
ยกน้ำมันมาสเปรย์ไว้อีกอันหนึ่ง
รอผมยังไม่เผาผมยังไม่เผา
อยู่ช่วยพยายามช่วยอยู่เฉยอยู่เฉย
ผมรอผมรอผมรอยังไม่เผายังไม่เผา
ทำพลาด
อยู่เฉยตะกี้อยู่เฉย
เหรอนั่นแหละเทพจ่า
ผมรอนะถ้าพร้อมแล้วบอกนะผมจะได้เผา
หน้าเลยเนี่ย
เมื่อกี้น้องอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ
พร้อมยังพร้อมยังผมจะเผาแล้วนะ
ไม่ใช่ถอยไปข้างหลังก่อนพี่ไปอยู่ข้างหลังก่อนอยู่ข้างหลังก่อน
ผี
ยังยังยังเทพจ่า
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวเราเผาพร้อมกันเลยดีกว่าถือมาคนละตัวเผาพร้อมกันเลย
แม่งอีผีเวน เออ อันเนี้ยเผาพร้อมกันต้องเผาพร้อมกันแล้วอันเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวขอไปจับก่อนขอไปจับก่อน
ผมไป
หา
ในกระทะมีน้องหนึ่งตัวนะ
ในกระทะมีน้อง
โอเคครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
หนึ่งตัว
ใช่ใช่ในกระทะมีน้องหนึ่งตัว
เฮ้ยเสียง ชั้นบนปะ
กระทะมีน้องหนึ่งตัว
อะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่
ไปไหนวะ
น้องไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ชั้นบนเหรอ
โอ้ยนี่
เฮ้ยมันเดิน
ไปไหนหมดเนี่ย
เอาเดินดูด้วยดูทาง
ผีคาน ไอ้บ้าเอ้ย
ได้ยินเสียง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 
น้องอยู่
ผมได้
ได้ยินเสียง
ไหนเนี่ย
หนึ่งตัวผมได้หนึ่งตัว
ผมได้อีกหนึ่งเอ้ยข้างบนข้างบนชั้นสองมีเยอะเลยเพียบเลย
ไหน
ใช่เหรอไหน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 
ใช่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  ตรงที่ผมอยู่เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตรงไปเห็นไหม
โอเคสองตัวสองตัวพี่แซมสองตัวตรงผมสองตัว
เออ
กำลังโอเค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 
ถ้าเราเผา
อุ้ยตกใจคิดว่าผี
ได้ให้
โอเคได้พี่แซม
โอเค
มือเปล่ามือเปล่าต้องว่างคนหนึ่งนะต้องมีมือเปล่าคนหนึ่งนะ
ข้างหน้าตัวนี้มา
เอ้าไม่ทันละ
ทำไมต้องมีมือเปล่าวะ
เพราะว่ามันมีอยู่ในกระทะหนึ่งตัวไง
ก็ ต้องมีคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปปล่อยใกล้ๆอย่างน้อยก็ถือฟางได้
ใช่ เอออย่างน้อยมันจะกินเฟียงแถวหน้าบ้านอ่ะถ้ามันจะวิ่งเข้าบ้านอ่ะนะ
เออ เออใช่จะวิ่งกลับบ้านมันจะโอเคไปเจอกันที่บ่อเจอกัน
อ่ะฮะโอเคโอเค
อ้าว
ที่บ่อ
จะฆ่ามึงตายแน่อีผีเวน
แจมลงอีกชั้นเปล่า
อีผี security นะ
อ้าวลงไปลงทางพี่
ทางนี้ทางนี้
ไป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 
นี่ไง
ไป
โอเคโอเคโอเค
นี่ไงนี่ไง
โอเค
มารอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
แผนการดีแผนการดี
มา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 ไอ้ผี
มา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 
มา
ร้าย
ไอ้ผีร้ายพร้อมแล้ว
ถ้าเราเผาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นทั้งหมด9ตัว หรือเปล่าวะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมปล่อยก่อนเลยนะ
อ่าฮะ
อ่ะ
ไปเลยไปเลยเออ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวน้องจะไปกินหน้า
อ่ะไอตัวที่ 4
ไปตามจับมาไปตามจับมาจ้า
โอเคโอเค
วางเลยพี่แซมวางเผาเลยวางเลยเผาเลย
ไป
รีบเผาเผาเลยพี่รีบเผาเลยช่วยเทพจ่าช่วยเทพจ่าทีนี้
เออ
เดี๋ยวผมรอคิวรอคิว
เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว จับมายังจ้า
ไป กับผมหน่อยไปกับผมหน่อย
ผมรอคิวผมรอคิวผมรอคิว
มาแล้ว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 
รอคิวอยู่รอคิวอยู่
ตามมา
โอเคพี่วางพี่วาง
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วลุงกลับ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 
เผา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 อีกตัวเผาอีกตัวเผาอีกตัวแล้วเผาอีกตัวแล้วเออเออ
อ่ะน้องน้องน้องนี่น้องน้อง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
สอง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 แซมสองด้วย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 
รอ มาแล้วมาช่วยช่วยอยู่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 
โอเคโอเคโอเค
แดงอยู่
ขอรีก่อน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
รอเดี๋ยววิ่งอีกรอบ
ขอรีก่อนขอรีก่อนขอรีก่อน
เผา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 อีกเผาอีก
อีกรอบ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 
โซ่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 
เผาอีกเผาอีกเผาอีก
โอ้ยพี่มันไม่ยอมมันไม่หยุด
โอ้มันไม่สตันเลยตะกี้
ตับ
โอ
สองช่วยอ้ยู่ไม่สตันเลยว่ะ
ย อีผีแม่งกูจะฆ่ามึง
ผมว่า
ตัวที่แปดตัวที่แปดไปไปไปพร้อมกันไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปช่วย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 ได้อยู่ first aid เราเยอะ
โดนแพ้
first aid เยอะ first aid เยอะ first aid เยอะ first aid เยอะ
ถื อ first aid หนึ่งคนถือ first aid หนึ่งคน
เอ
อีกสองคนถือ้กองฟาง
ย
ต้องถือไปเผื่อเลยเผื่อคนโดนอีกคนนึงอ่ะ
ถือ first
มันวันละโมโหนะต้องถือ first aid เผื่อไปด้วย
กูจะฆ่ามึง
ชิบหายแล้ว
แต่ว่า เจ้าสองเจ้าสอง มาพี่จ่าปะ
ห้องไหนเนี่ยแซมเฮ้ยโดน
ระวังระวังขาขาขา
อ๋อ
สอง
ผมจะคานลงไป
ขาขาขา
ถือ first aid ไปเผื่อด้วยเพราะว่าผมกลัวมันแบบล้มพร้อมกันไง
ตรงนี้ตรงนี้มี ไปด้วยกัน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 
ไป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 
คานลงไปผมคานลงไปผมจะคานลงไป
มา เทพจามอยู่ข้างหน้าเลยว่ะ
เฮ้ยมันหัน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  มันหันเก็บแอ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 บแล้วปิดไฟฉาย
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
ปิดประตูได้นะปิดประตูได้
ไอ้ผีคานเพียบเลย มันมาแล้วมันไปแล้วมันตรง
มันหันอยู่มันหันอยู่มันหันอยู่
ไปหาใครใครไม่ได้ล็อกประตู
ฟุกยังกันฟุกยังกันเราปิดประตูไว้ปิดประตูไว้
ปิดไฟฉาย
ปิดไฟฉายก่อนปิดไฟฉายก่อน
ต้องปิดด้วยเหรอ
ปิด
ปิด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 
ปิดแล้ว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 
ถ้างั้นไม่เห็น
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว พี่แซมรอแป๊บนึงพี่
หันอยู่หันอยู่แซมรอแป๊บนึงนะ
ที่มันยังหันมันยังหันอยู่วิ่งไป ฟุกเต็มตัวนะมัน
รออยู่รออยู่
จะเปิดประตู
เทพตัวเลยแหละเทพลุง
มันเปิดประตูเป็นปะเนี่ย
ผมแค้นว่ะ
เป็นดิ มันเปิดเป็น
เฮ้ย
โอเคไปแล้ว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 ไป
มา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 ออกได้ออกได้
ผมแค้นว่ะ
แทบเราไปหนึ่งพี่ไปด้วยกันไปด้วยกันแทบจับไปเลยลงไปเลย
ไปด้วยกันไปอยู่ไหนแซมอยู่ไหน
ไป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 
คุณลงไปดิคุณลงไปเลยคุณลงไปเลย ไปชี้เสียเลย
มันอยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้าน
ผี
มันอยู่หลังบ้าน
กำลังไป
ไอ้เชี่ยตัวขายโคตรเยอะเลย
กำลังไปโอ้โหผีเยอะเยอะเยอะ
ผมอยู่หลังบ้านผมอยู่หลังบ้าน
แก
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ผมว่าเราไปอย่างนี้เราโดนแน่เลยว่ะนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โห พูดยังไม่ทันคำขาดคำ
ช่วยได้ไหมได้ยัง
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
โอเคโอเคผมเจอน้อง
เดี๋ยวผมคานหาน้องช่วยก่อน
โอ้ยตาย
มันอยู่กลางบ้านอยู่กลางบ้าน
ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แพ้แล้ว เดี๋ยวผมเอาไปใส่กระทะไว้ผมเอาไปใส่กระทะไว้
โอเคโอเค เอาใส่กระทะไว้ใช่โอเคสวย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 
แล้วลุง อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่กำลังคานไป มันอยู่ห้องหน้ามันร้องแล้วมันร้องแล้วมันร้องแล้ว
เชี่ย
รอนิกกี้มันกำลังจะพุ่งไปหานะหลังบ้านเตรียมตัวตั้งรับด้วยกันก่อนเลย 3 คนไม่เป็นไร
โอเค
ชิบหายใครมาเนี่ย
ผม
ชิบหายปุ๊บ
หาอีกตัวหนึ่ง
ลุกก่อน
ปุ๊บวิ่งไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
หาอีกตัวหนึ่งหาอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่ไหน
หายตัวหายตัวหายตัว
อยู่กลางบ้านอยู่กลางบ้านอยู่กลางบ้านมันอยู่กลางบ้านอยู่กลางบ้านนิกกี้
หาแพ้อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
เข้าไปด้วยกันเราต้องช่วยกัน
ผมอยู่ห้อง ใต้ดินผมอยู่ห้องใต้ดิน
ต้องไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
หาแพ้อีกตัวหนึ่ง มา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 
เดี๋ยว
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
หลังบ้านกำลังเข้าไป
กำลังเข้าไปหลังบ้าน
เจอไหมเจอไหมเดี๋ยวผมเดินต่อ
ไม่มีไม่มีไม่มี ฟังเสียงฟังเสียงค่อยๆฟังเสียง
ค่อยๆนะระวังนะ
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ยัง
ไอ้เหี้ยว้าวไอ้เหี้ย ตกใจ ชิบหาย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้ยเออหรือว่าน้อง ทำไม
อ่ะ
จะเอากูไปไหน
ทำไมมัน ครับ
ตอนนี้ไม่วิ่งตอนนี้ไม่วิ่งตอนนี้ไม่วิ่งเร็วตอนนี้น่าจะค่อยๆเดินหา ถ้าไฟกระพริบมันจะวิ่ง แล้วที่จับมา
จริงเหรอ
ชุบชับจ่าอยู่ชุบจ่าอยู่
ใช่ใช่ปะ
โอเคโอเคโอเค
หาน้องตัวเดียวหาน้องตัวเดียว
ตัวนะเทพลุง
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ไม่รู้มีสันนิษฐาน
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ยืนยังยืนยัง
เทพลุงสันนิษฐานเหรอวะ
ฐาน
เฮ้ยมันกระพริบ
เข้าห้องเข้าห้อง
นี่ตัวคานตัวคานตัวคาน
เข้าห้องก่อนเลย
ส่องแม่งเลยนี่เนี่ยมึงโดนมึงโดนมึงโดน
First aid ยังพอมีนะ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
ไอ้เหี้ยพี่มาแล้ว ก็ถอยไป
ลุงแข็งไว้ก่อนลุงแข็งไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปช่วย
ตัวสุดท้าย
ได้ หาน้องก่อนแล้วค่อยมาช่วยผมก็ได้
น้องอยู่ไหนวะ
ค่อยๆหาน้อง เดี๋ยวผมจะเจอข้านะมันอยู่ห้องใต้ดินนะตอนนี้อยู่ห้องใต้ดินใช่ป่าวะห้องใต้ดินอยู่ห้องใต้ดินตรงโต๊ะสนุก
มีไหมมีไหมลุงหรือว่าลุงอยู่นั่น
ผมไป
ไม่มีว่ะเดี๋ยวไปหาหน้าบ้านก่อนนะ
เดี๋ยว ผมหาน้องข้างล่างให้ก่อน
เดี๋ยวผมไปชุบลุงก่อน
ผมอยู่ชั้นสอง หาน้องอยู่ชั้นสอง
ผมไปชุบลุงก่อน
อย่า
ลุงขาขึ้นมา
เดี๋ยวหาหน้า
ไอ้ผี
ลุงขาขึ้นมา
บ้านก่อน
ร้ายไอ้ผีร้าย
อยู่นะ
ไอ้เหี้ย พิมพ์อยู่แถวๆนี้ว่ะ
อยู่ล่างจ้า อยู่ล่างอยู่ล่างเลยจ่าจะวิ่งขึ้นไปแล้วจ่าระวัง
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปแอบ
ผมก็อยู่
อ๋อมันจะเข้าจากหลังบ้านได้มันวิ่งขึ้นด้านใน
มันไม่ขึ้นเหรอ
โอเค
วิ่งขึ้นด้านในใช่ มา
เข้าจากหลังบ้านได้ใช่ไหมลุง
มาต่อ พี่เจอน้องอยู่บันไดหลังบ้านเลย
โอเค
นี่
กำลังไป
แป๊บนึงลุงแป๊บนึงผม
จะเอาน้องก่อนน้องผมอยู่กับน้อง
เอาลุงก่อนดีกว่าวะ
กำลังไป
เดี๋ยวผมอยู่
เฮีย เฮียอีเวนเอาลูกขึ้นก่อนเอาลูกขึ้นก่อน
เอาลุงขึ้นเอาลุงขึ้น
มาแล้ว
มันจับผมอยู่มันจับผมอยู่
ลุงไปช่วยนะเดี๋ยวผมเอาน้อง
โอเคผมช่วยเองจ่าน้องด้วย
มา
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้แล้ววะ
โอ้
จับแล้วจับ
เร็วเอาน้องเร็วเอาน้องจับน้องยังจับน้องยัง
ไปน้องจับไปน้องจับไปน้อง
กำลัง
จับ
ตัวสุดท้ายเลย
โอ้ยผีจับขาแม่งมาสองตัวอีบ้าเอ้ย
จับลูกนี่
สามตัว
จับจ่าได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
ผมได้
จะพกลงไหมไม่ได้ลงไหมไปกันไป
โอเค
ไม่ล้มไม่
แล้วไปแล้วมาไล่แล้วมาไล่มาแล้ววิ่ง
ต่อไฟหน่อยต่อไฟหน่อยต่อไฟหน่อย
จับจ่าแล้วเผาตรงนี้เลย
มาช่วยเผาหน่อยเผาหน่อยเผา
เอาแล้ว
รอตั้งรับตัวสุดท้ายลุงถือถังเลยลุงถือถังเลยลุงถือถังเลย
เดี๋ยวตีแล้วตีอยู่
มารับแล้วฟุกวิ่งมาฟุกอยู่ไหน
จะจ่าตาย
เผาลุงเผา
ผมโดนหิ้ว
ฟุกโดนหิ้วแล้ว
เผา
ผมโดนหิ้ว
เผาแล้ว
ผมแล้วตุกกันวิ่งมา
ครบแล้วยังไงต่อ
ผมวิ่งมา
ยังไงครบแล้วยังไง
ไม่รู้
ฟุกโดนหิ้วฟุกโดนหิ้วไป
ครบแล้วยังไง
ผมโดนหิ้ว
เรียกฟุกโดนเหรอ
มียาอีกเปล่า
ผมตัว มี
โดนยังไงวะ
มี
ไหม
ผมจะไปช่วยซุป
ไปรับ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 ไม่รู้ว่า เอาหมดแล้วเป็นอะไร
มันอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นปะ
เออ
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นปะ
เออ เออ
ฟุกคันมาฟุกคันมา
มันคลานไปข้างล่าง
มียาอีกเปล่า
มันคลานไปข้างล่าง
ยาอยู่ไหนฟุก
น่าจะมีอยู่น่าจะมีอีก
ยาชั้นล่าง ผมกำลังคลานไป
คันมา
เดี๋ยวนะเผาครบแล้ว
คลานไปอยู่ใกล้ยา
เฮ้ ยอะไรอะ
เฮ้ยมันลอย
อะไรอ่ะ
อ่า
ดูวิญญาณมันถูกไป
มันชุบผม
แปลฟุกแปล
ตรงห้องกลาง
ฟุกแปลฟุก
ห้องกลางห้องกลางมียาห้องกลางมียาห้องรับแขก
ชิบหายแล้วพี่แซม
มียา
เดี๋ยวขอตามมันก่อน
ไปฟุกไป
โอเค
มาเร็วมาเร็ววิ่งมาข้างหลังวิญญาณมันจะถูก
เร็ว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 มาดูมาดูมาดูเร็ว
มาดูพิธีเราไม่ทอดมันโดนลากไปแล้ว
ดู
ไหนไหนไหน
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เฮ้ยมันโดนลากมันโดนลากมันโดนลาก มันโดนลาก
มาแล้วถือถังน้ำมันรอเลยเผื่อได้เผามันถือรอเลยมา
นี่ผมถือ first aid ผมถือ first aid
มา
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็ว
ไอพีไรนี่ผมเป็นคนลากมันเองผมลากมันเอง
เฮ้ย
เย็ดลู
อย่าลืม
ก
ตายไปนะ
เย็ดลู
เออ
ก
เอาไว้ใต้แอนน้
เอาไปทอด
ตายไปซะเย้
ำ เว้ย
วู้
ตายเว้ย
เอา
อ้าว
โอ้
ผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะหญ้าแห้งแน่เลย
หญ้าแห้งแน่เลยภาษา
เป็นไงล่ะมึง
เอ้ยตายซะไอ้ผีร้าย
เรียบร้อยว่ะ
เพียง
เดวอ
เฮ้ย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 เฮ้
สุดยอด
ย เพื่อความขอบคุณจากซีบีดอร์ติชแนลโอกาสดูด้วยครับ
โอ้สุดยอดว่ะสุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะ
ครับ
โอ้โห
ครับครับผม
ขอบคุณเทพลุงขอบคุณเทพแซมขอบคุณเทพฟุกครับขอบคุณครับ
ครับครับ
อะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีพลังของดีสุดแล้วชื่นใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่ช่วยแก้แค้นให้ผมนี่สะใจมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเผาผีเผาผี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับหากใครถูกใจชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกันกันนะใครอยากมีเกมอื่นอะไรไงคอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยวันนี้ผมกับทีมงานขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสุวีนะสวัสดีทุกคนครับ
แล้ว
ยังไงขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับอย่าลืมกินปลาปิ้งอย่าลืมปิ้งปลากินสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
เย้
ก็ต้องขอ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเนี่ยผมที่ติดตามรับชมกันมานะครับอย่าลืมปิ้งกบกินอย่าลืม <laughs> โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์อย่าลืมกินแพะทอดอย่าลืมทอดแพะกิน
เจอกันคลิปหน้าพันหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยครับผมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะเก็บส่งไม่ค่อยอยู่